สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับบอยมีโปรพิเศษสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังสนใจรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport ตัว Cab นะครับราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับเดี๋ยว ตอนท้ายคลิปบอยจะแจ้งว่าบอยมีโปรโมชั่นพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวบอยดูชุดแต่งก่อนว่าคันนี้บอยแต่งให้มีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากด้านหน้าเลยครับตัวนี้ช่วงนี้กำลังนิยมมากนะครับสำหรับรถ Ford Ranger ก็คือตัวไฟครีบฉลามนะครับไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็ไฟวงแหวนนะครับตัวนี้ก็เริ่มมาดูนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ วิ่งกลางวันพร้อมไฟเลี้ยวนะครับเป็น2 step นะครับผมแล้วก็ไฟครีบฉลามนะครับก็จะเป็นทั้ง ไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวนะครับในตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปกติแล้วตัว XL Plus Sport เนี่ยจะไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้บอยใส่โปรเจคเตอร์ให้ด้วยพร้อมกับไฟวงแหวนล้อมรอบนะครับตัวนี้ชุดนี้ก็ เรียกว่าหล่อ สำหรับไฟหน้าเลยนะครับใครชอบไฟก็ตัวนี้เท่มากๆนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นตัวม้านะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 ดวงนะครับผมก็เป็นสีดำนะครับรถคันนี้เป็นสีเงินก็ทำให้ตัดแล้วก็ดูหล่อมากๆนะครับผม แล้วก็ตัวของไฟด้านหน้าอีกตัวหนึ่งครับที่ปกติแล้ว XL Plus Sport จะไม่มีนะครับก็คือไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้บอยก็ใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็เรียกว่าครบชุดเลยนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นแบบตัวปกติคือไฟหรี่นะครับทั้งหมดนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับด้านข้างตัวนี้ก็ใส่คิ้วล้อ6นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับไอ้หมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะรถนะครับเป็นหมุดที่ทำหลอกขึ้นมานะครับตัวหมุดยึดจริงๆเนี่ยจะอยู่ของตัวด้านในนะครับเป็นจุดยึดเดิมทั้งหมดของรถนะครับ เรามาดูล้อนะครับล้อตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นล้อที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นล้อสีดำนะครับแล้วก็ ใส่กับยาง Bridgestone นะครับขอบ17นะครับตัวนี้ ก็เรียกว่ามาจากโรงงานก็ ล้อให้ล้อใหญ่มาอยู่แล้วนะครับผม ด้านข้างเองนะครับตัวด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่า บอยแต่ง ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือจะมีตัวของสติกเกอร์นะครับกราฟิกตัวนี้นะครับแต่สติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับว่าจะอยากได้แบบไหนแบบลายแบบไหนนะครับตัวของแก้มข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมกระจกมองข้างนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าทัศนวิสัยในการมองนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ติดกันสาดให้นะครับตัวนี้นะครับพร้อมฟิล์มความเข้มเนี่ย 60% นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบันไดข้างนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับติดมาแล้วนะครับก็ใช้งานได้ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมด้านหลังนะครับที่เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ กันริ้วรอยนะครับเราเปิดแล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยตัว XL Plus Sport เนี่ย จะมี เรียกว่ากันชนท้ายมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้มาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นกันชนท้ายทรงเหล็กนะครับของ Outlander นะครับก็จะมีหูลากนะครับสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวบอลลากจูงนะครับผมแล้วก็จะมีไฟถอยให้ด้วยนะครับ ไฟถอยค่อนข้างสว่างเลยนะครับ แล้วก็ liner ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับก็มีตัว liner ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในครับด้านในที่ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ตัวด้านในเนี่ยตัวเบาะนะครับก็บอยใส่เบาะแคปด้านหลังให้นะครับแล้วก็จะมีผ้ายางปูพื้นให้นะครับผมตัวเบาะนะครับปกติตัว XL Plus Sport ของเราเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้บอยเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับพร้อมแถบ ตรงที่นั่งนะครับกับตรงพนักพิงนะครับสองที่นะครับเป็นสีส้มตัวแถบเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผมระบบเบรก ABS นะครับ EBD ถุงลมนิรภัยนะครับ2ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็กระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะครับตัวนี้ก็ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับผมโทรออกฉุกเฉิน1669 ให้ในกรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราหมดสติไปนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับที่เวลาเราเดินทางคนเดียวนะครับผม ก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัว Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport นะครับอย่างที่บอยแจ้งไปนะครับตัวนี้นะครับบอยทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่นะครับ ออกรถเพียง 29,000 บาทนะครับผม 29,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจะได้ชุดแต่งอย่างที่บอยรีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับวันนี้นะครับบอยมีโปรโมชั่นพิเศษถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโทรหาบอยได้นะครับเบอร์บอยก็086นะครับ3232518นะครับหรือว่า ID Line บอยก็ sirimongkol นะครับสำหรับนี้บอยฝากโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Ford Ranger XL Plus Sport ราคา 689,000 คันนี้ไว้ด้วยครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ